แนวคิดชาตินิยม แนวคิดชาตินิยมเกิดขึ้นในยุโรปคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นผู้สืบเนื่องจากการปฏิวัติฝรั่งเศส คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า และการก่อตัวของแนวคิดเสรีนิยมที่เรียกร้องเสรีนิยมในด้านต่างๆ รวมถึงเสรีภาพที่จะมีอิสระจากอำนาจการคุกคามจากศัตรูภายนอก ชาตินิยม หมายถึง ความเป็นชาติที่พลเมืองมีความรักและผูกพันกันทางวัฒนธรรมและการเมือง ทั้งจงรักภักดีต่อดินแดนที่อยู่อาศัย และมีจิตสำนึกในความสำคัญของตนในฐานะเป็นเจ้าของประเทศชาติ ตลอดจนความภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นพลเมืองของชาติหรือประเทศนั้นๆ ความรักชาติหรือความภักดีต่อปิตุภูมิ จึงทำให้เกิดความผูกพันและความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อปกป้องรักษาความเป็นชาติ การสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าแก่ชาติ พัฒนาการความเป็นมา แนวคิดชาตินิยมในแต่ละประเทศในยุโรป เกิดขึ้นและพัฒนาแตกต่างกันตามเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์และการเมือง สังคมของประเทศนั้นๆ โดยทั่วไปก่อนคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า ความจงรักภักดีและความผูกพันรักชาติในพลเมืองของแต่ละประเทศยังไม่เกิดขึ้น เพราะในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ความจงรักภักดีของพลเมืองยังคงอยู่ที่กษัตริย์หรือราชวงศ์ บ้างก็ผูกพันกับชุมชนหรือท้องถิ่น แต่การปฏิวัติฝรั่งเศสได้สร้างความรู้สึกที่ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศ การที่ฝรั่งเศสต้องทำสงครามกับนานาประเทศในยุโรป เพื่อปกป้องความเป็นชาติของตนในสงครามการปฏิวัติฝรั่งเศส และเพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ของการปฏิวัติว่าด้วยเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ ทำให้เกิดความรู้สึกรักและผูกพันในชาติของตนก่อตัวขึ้น ฝรั่งเศสได้เกณฑ์พลเมืองชายที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปี เป็นทหารเพื่อเข้าร่วมทำสงคราม ทำให้เกณฑ์ทหารที่มีกฎระเบียบเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สากลสมัยใหม่ และกลายเป็นแบบอย่างให้ประเทศอื่นๆ ทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป ขยายอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม รวมทั้งอุดมการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสออกไปทั่วยุโรป จักรพรรดินโปเลียนทำสงครามรุกรานยุโรปครั้งแล้วครั้งเล่า จนสงครามโปเลียนได้ทำให้แนวคิดชาตินิยมที่ฝรั่งเศสนำไปเผยแพร่กลับไปปฏิปักษ์ต่อฝรั่งเศส เพราะกองทัพฝรั่งเศสที่อ้างว่าจะเข้ามาปลดแอกประชาชนจากการกดขี่ของระบบกษัตริย์ กลับสวมออกของฝรั่งเศสแทน โดยเข้ายึดครองดินแดนต่างๆเสียเอง การต่อต้านฝรั่งเศสในทุกๆทาง โดยเฉพาะทางด้านภาษาและวัฒนธรรม หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แนวคิดชาตินิยมได้ลดบทบาทและอิทธิพลลง เพราะความพินาศหายนะที่ร้ายแรงของสงครามและการสูญเสียชีวิตของพลเรือนจำนวนมหาศาลของนานาชาติ
ชาตินิยมขยายอำนาจของเยอรมนีและอิตาลี ซึ่งเป็นชาติพันธมิตรของเยอรมนี นำไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง มีการจัดตั้งองค์กรสหประชาชาติขึ้น เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ และรักษาสันติภาพและความมั่นคงของโลก เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการสร้างความสมานฉันท์ในการดำเนินนโยบายต่างๆของชาติ การต่อสู้เพื่อเอกราชในเอเชียและแอฟริกาในครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงมีแนวคิดชาตินิยมเป็นปัจจัยสำคัญในการผลักดัน จนนำไปสู่ชัยชนะและได้รับเอกราชในที่สุด การสิ้นสุดของสงครามเย็นและการล่มสลายของสหภาพโซเวียต คศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นำไปสู่การรวมยุโรปตะวันตกเข้ากับยุโรปตะวันออกในปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ขึ้นในทวีปยุโรป การขยายตัวด้านการค้า การลงทุนและการเงิน จนตลอดเทคโนโลยีสารสนเทศ มีส่วนทำให้รัฐชาติในหลายๆส่วนของโลกไม่สามารถปกป้องตนเองได้ทางเศรษฐกิจและทางการเมือง ผลของแนวคิดชาตินิยมที่มีผลต่อโลก เป็นอุดมการณ์และพลังความคิดทางการเมืองในยุโรปคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า จากนั้นก็เติบโตและขยายตัวทั่วโลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ย้ำไปสู่การเกิดรัฐชาติหรือประเทศขึ้นทุกมุมโลก และทำให้คำว่าชาติมีความหมายทางการเมืองและวัฒนธรรมที่ชัดเจนมากขึ้น การคาดการณ์ว่าแนวคิดชาตินิยมจะมีบทบาทและความสำคัญลดลง เพราะนานาประเทศจะผนึกร่วมมือกัน มากขึ้นทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมือง ผลประโยชน์ของประชาคม ตลอดจนร่วมมือกันในระดับต่างๆ เพื่อป้องกันการถูกครอบงำและเอารัดเอาเปรียบ ขณะเดียวกันก็ร่วมมือกันมากขึ้นในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เป็นปัญหาร่วมโลก